สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Nita Cafe กันอีกครั้งนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูว่าครูจะมาแชร์เทคนิคไอเดียดีๆในการทำเค้กอะไรบ้างนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย ค่ะในส่วนของการประกอบเค้ก2ชั้นนะคะ ก็จะมีเทคนิคหลากหลายมากมายนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาแชร์เทคนิคไอเดียง่ายๆนะคะ ในเรื่องของการประกบอะค่ะ ถ้าครูรู้ว่าจะประกบเค้กอีกชั้นด้านบนนะคะ การปาดครูก็จะไม่ถึงกับเรียบมากนะคะ เพราะเดี๋ยวด้านข้างครูจะมีของตกแต่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกปิดนะคะ การทำงานของเราจะได้ไม่เสียเวลานะคะ รวมถึงเวลายกประกอบนะคะ เขาก็จะมีที่ยกเค้กอะค่ะ ลอง search ใน Shopee หรือใน Lazada ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เวลาเรายกเค้กมาประกอบอะค่ะ ก็จะ ต้องหันด้านที่แบบสวยสุดอะค่ะ ไว้ออกด้านนอกเรานะคะ ด้านขี้เหร่ขี้เหร่ก็หันเข้าตัวเรานะคะ เวลาเกิดข้อผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้านที่มันไม่สวยมันจะได้อยู่ด้านหลังลูกค้านะคะ หลังจากนั้นก็จะแนะนำให้นำหลอดชาไข่มุกมาปัดตรงกลางนะคะ เพื่อเป็นการ ค้ำให้เขาแบบเขาเรียกอะไรมีความอยู่ตัวได้ดีขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็จะนำช็อกโกแลต coating นะคะ มาละลายนะคะ ใส่ถุงบีบ แล้วก็บีบตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ ว่าเราชอบสีอะไรก็สามารถเลือกสีนั้นได้นะคะ หลังจากนั้นครูก็จะบีบนะคะ บีบแบบนี้เพื่อเพิ่มความมุงมิงมุงมิงนะคะ เดี๋ยวคลิปครูจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ การทำแต่ละอย่างนะคะ นักเรียนของครูก็จะได้ฝึกการทำอีกครึ่งหนึ่งต่อจากครูนั่นเองนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นครูก็จะนำของตกแต่งนะคะ สามารถหาซื้อใน Shopee ได้นะคะ การทำเค้กสมัยนี้ค่ะ ไม่ยากเท่าสมัยก่อน เพราะว่ามันจะมีของตกแต่งมาเพิ่มความมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนั่นเองนะคะ ในรูปนะคะเป็นเค้กมงกุฎเนาะ มงกุฎเขาจะแบบมีความใหญ่มาก ครูก็จะแบบสังเกตดีๆว่าครูจะเอาหลอดมาค้ำอะค่ะ วางเป็นสี่มุมนะคะ เพื่อเวลาวางมงกุฎมงกุฎมันจะได้แบบว่าไม่ลงมามากนั่นเองนะคะ จากนั้นครูก็แปะแปะแปะนะคะ แปะผีเสื้อนั่นเองนะคะ สามารถสั่งซื้อจากใน Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะแบบเพิ่มความหวานให้กับเค้กของเรามากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เติมด้วย ตัว เม็ดน้ำตาลนะคะ สีเงินก็จะดูสวยหน่อยนะคะ ดูแบบ หรูหรามากนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเพิ่มความมุ้งมิ้งนะคะ ตัวพ่นสีเค้กนะคะ ครูจะใส่สีทอง มันก็ทำให้แบบเป็นทองเป็นเลื่อมๆบางจุดนั่นเองนะคะ ไม่ได้แบบดูเลื่อมมากเกินไป แต่แบบเวลาดูใกล้ๆหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมองแบบมีความสีเป็นโกมากขึ้นนั่นเองนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูนะคะ อย่าลืมเอาผลงานมาอวดกันบ้างนะคะ